เรื่องของเทคโนโลยีนะฮะเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมากเลยจริงๆนะ
ค่ะ ใช่
บางทีตามไม่ทันเลยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ย hard disk drive นะครับมันจะมีขนาดเล็กๆใช่ไหมที่คนพกพากันนะครับอย่างเงี้ยพูดง่ายๆอย่างเงี้ยแหละที่ผมใช้อยู่แต่ล่าสุดเนี่ยมันมีอยู่ค่ายหนึ่งที่เขาออก
ค่ะ อืม ค่ะ
hard disk drive รุ่นที่บางที่สุดในโลก
บางกว่านี้อีกเหรอ
บางกว่านี้
อันนี้ว่าบางแล้วนะ
ครึ่งหนึ่งอ่ะใช่
อันนี้ว่าบางแล้วนะ อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
นี่ขนาดประมาณตีว่า15 มิลน่ะ
15 มิล
15 มิลแต่รุ่นล่าสุดที่บางที่สุดในโลกเนี่ย
เท่าไหร่
5 มิลเท่านั้นเอง
5 มิล
เล็กกว่านี้
1 ใน 3 ของอันนี้อย่างนี้เลย
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้โห แล้วความจุเท่ากันไหม
500 กิกะไบต์
ก็เท่ากัน
ก็เท่ากันนี่แหละฮะ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรเหมือนกันนะที่ผลิตฮาร์ดดิสก์รุ่นที่บางที่สุดในโลกออกมานะน่าสนใจมาก
ค่ะ นั่นน่ะสิ น่าสนใจมาก เหมาะกับผู้หญิงนะ เพราะว่าผู้หญิงอ่ะ เวลาสะพายกระเป๋าใช่ไหม ถ้าหนักๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันกินพื้นที่
อ๋อ
บางๆกันดี แต่ผู้ชายใหญ่ๆกันดีละ
ทีพวกแป้งพับอะไรอย่างนี้ตลับหนาๆได้แต่พอฮาร์ดดิสก์ได้ที่จะเก็บข้อมูลจริงๆจังบอกว่าหนาเกินไปอีก
อันนี้มันเป็นของไม่จำเป็น แต่ว่าแป้งพับคือของจำเป็น <laughs> ค่ะ
โอเคโอเคพอรับได้ นะครับเป็นยังไงนะครับแบรนด์นี้นะครับและที่สำคัญราคามันจะบางลงมาด้วยหรือเปล่านะครับไปติดตามได้จากในบอมอาทิตย์ครับ
ไปติดตามกัน ค่ะ ค่ะ ในช่วง IT Refresh นะคะ แล้วก็เราสองคนและทีมงานลากันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันนี้อะไรอะไรก็เล็กลงบางลง ผมพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ไอทีนี่แหละครับ gadget ทั้งหลายเดี๋ยวนี้เล็กลงบางลงเบาลง จะมีอยู่อย่างเดียวที่ใหญ่ขึ้นครับ จอครับ จอมันใหญ่ขึ้นทุกวันเลย การที่อุปกรณ์ gadget บางลง อุปกรณ์ภายในมันยิ่งต้องบางลงครับ วันนี้ Western Digital ประกาศออกฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่ ชื่อว่า Ultra Slim Slim เลยทีเดียว ปกตินะครับฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กขนาด 2.5 นิ้วเนี่ย ก็มีความหนาระดับหนึ่ง ตัวนี้ครับ ออกมาหนาเพียง 5 มิล บางคนบอก อุ้ย 5 มิลก็ดูเยอะนะ 5 มิล บางลงถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว เรียกว่าสามารถทำให้อุปกรณ์บางลงได้อีกเยอะเลย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีพอร์ตต่อที่เล็กลงด้วย ปกติเนี่ยถ้าใครถอดเข้าถอดออกอุปกรณ์คอมบ่อยๆ คงจะรู้ดีครับ SATA จะต้องมีสายเสียบ SATA 1 เส้น แล้วก็มีสาย power อีก 1 เส้น โอ้ใหญ่ทีเดียวลำบาก พอมาเป็นโน้ตบุ๊กหรือ Ultrabook เล็กๆ บางๆ สมัยปัจจุบันอะไรมันก็ต้องเล็กลงครับ นอกจากบางลงแล้วเนี่ย Western Digital ยังทำพอร์ตให้เล็กลงด้วยเป็นการรวมสาย power แล้วก็สาย SATA ไว้ในเส้นเดียวเล็กนิดเดียวไว้ตรงมุมเสียบโชว์ถามว่าบางขนาดนี้เล็กขนาดนี้แล้วมันจะเร็วเท่าเดิมหรือเปล่า Western Digital บอกว่าความเร็วดีกว่าเดิมอีกครับ ดีกว่า ฮาร์ดดิสก์รุ่นระดับเดียวกันในรุ่นก่อนๆ นอกจากนั้นแล้วยังมีเสียงที่เบาลงอีกด้วย ปกติถ้าสมัยก่อนใครเกิดทันฮาร์ดดิสก์เวลาทำงานในเครื่องเวลาเรานั่งมันจะเสียงแครกแครกแครกฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เนี่ยมีขนาดไซส์เดียว Western บอกว่า 500 กิก เพราะว่าอะไร เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ปัจจุบันนี้ที่ใช้กันในโน้ตบุ๊กที่ขายทั่วไป 500 กิก คือขนาดที่ฮิตที่สุดเป็นยอดนิยม เรียกว่าเหมาะสมในด้านราคาและเทคโนโลยีฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ Western Digital บอกว่าราคาอยู่เพียงประมาณแค่ 2,400 บาทเท่านั้นเอง แต่ยังไม่บอกว่าจะมาในโน้ตบุ๊กประเภทไหน ผมประเมินว่าราคาขนาดนี้ขนาดเล็กแบบนี้อาจจะทำให้ผู้ผลิตโน้ตบุ๊กเล็งเห็นโน้ตบุ๊กขนาดเล็กและบางมากราคาประหยัดอาจจะเป็นอะตอมรุ่นใหม่ของ Intel หรือเปล่า เป็นบางๆ ถูกๆ ประหยัดประหยัดใช้งานดีว่องไว หรือจะเป็นเน็ตบุ๊กในยุคใหม่ ผมว่านะ มันจะต้องมีทัชสกรีนแน่นอน น่าจะ confirm เป็นเน็ตบุ๊กเล็กๆ บางๆ มีทัชสกรีน เล่น Windows 8 ดูไอเดียดีนะ น่าใช้ทีเดียว แต่ว่าจะสู้แท็บเล็ตได้หรือเปล่าครับ
Sign.